สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมดูผม MR.CHAT. TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมSquad ไปเล่นเลยครับผมซึ่งเกมนี้นะครับมันแบบเอาเฮียกดยังไงครัชกดตรงนี้แหละโอเค มาถึงก็ไม่รู้เลยครับแล้วก็เป็นตัวละแก่หน้าตาโง่ๆนะครับ ซึ่งคล้ายๆหน้าตาแลมโบ้เลยแลมโบ้ มาตัวนึงไงนะยิง ผมว่ามันจะให้เราหยับยิงคนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับตามนั้นเลย แล้วก็ไอ้นี่ก็คือเรานะครับท่านผู้ชมครับแหมที่ยืนแอบอยู่ <laughs> ยืนแอบเลยไปกันเลยเกมนี้มีอะไรบ้างวะSmash Smash ซึ่งเป็นเกมใหม่นะครับท่านผู้ชมครับเกมใหม่เปล่าไม่รู้นะกูพูดมั่วกันแล้วโอ้ยตัวต่อเอาดิเอาดิโอ้ โหเอาตัวกูไปดิ จะเอาเหรอจะเอาเหรอมาเยอะเลยโอ้โหนี่มันสงครามโลกใช่ไหมเนี่ยชิบหายโอ้
Surprise, motherfucker.
ไอ้เหี้ยอย่างงี้เกินกูยังไม่รู้เหี้ยเลยเนี่ยจะเอาเหรอเอาโอ้โห โอ้โหดูปืนกับปืนกูดิโคตรแตกต่างเลยชิบหายกูปืนพกส่วนมึงปืนเชี่ยอะไรโอ้โห S6 นะอย่าให้มีปืนบ้างด้วยเวย ไม่งั้นนายจะหนาว หนาวไข่เลย หนาว มีเปลี่ยนปืนป่าวะโอ้โหไม่มีเปลี่ยนปืนด้วยจะเอาไอ้ราชาจะเอาเลยฮะกูจะโอ้โหโอ้โห อย่าด้วย เดี๋ยวแมทริกเดี๋ยวแมทริกโอ้โหแม่งตากูมาอยู่ได้เหี้ยโอ้โหโดนลุมโอ้โหมาท่านผู้ชมครับตะกี้นี่เขาเรียกว่า วอร์มครับท่านผู้ชมครับ วอร์มเลยมาจะเอาไหมไปตามหาพระราชาครับผมพระราชา พระราชาเลยวะแหมช่างแม่งเหอะมายิงต่อเลยโอ้โหอันนี้จะตายครับท่านผู้ชมครับโอ้โห คนอื่นก็มียิงมายิงกูจะแบวเนี่ยเกมนี้มันมีปืนให้เก็บป่าวะน่าจะมีนะหวังว่าจะมีปืนให้เก็บนะเว้ยโอ้ยชิ้นนี้อีกชิ้นจะเอาอะ หลบหลบเรียกหลบเรียก โอ้เกมชิ้นนี้แม่งเล่นไปเล่นมากูเริ่มมึนหัวแล้วครัชเริ่มมึนหัวแล้วครัช โอ้โห นี่มึงสักอาจารย์หนูมาใช่ไหมไอ้เชี่ยยิงแบบไม่เป็นแย่เลยโหแม่งยิงกันมั่วเลยเกมที่เนี่ยแม่งเอะกูยิงกันนะครับแม่ คือมึงไม่คิดเชื่อจะเจรจาแบบคุยกันหน่อยหรือว่าทำไมต้องยิงกันนะฮะมาเริ่มกันใหม่เลยเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างให้เก็บโอ้โหกูจะเดินชมมายิงกูทำไมวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โหลิเชีย โอ้โหเกมชี้ได้ไหมกูมาเล่นกูว่ากูมาตายไว้ใช่ไหมเหมือนว่าจะมาตาย เหมือนว่าจะมาตายอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับแหมเป็นลูกศรก่อนโอ้ไอ้นี่เฮ้ยตบลิก เอาจะเอาดิเอาเปล่าเอาเปล่าตายซะตายซะผมเหมือนว่ามันจะตายครับท่านผู้ชมครับต้องยิงให้มันตายนะอ้าวมันหายไปไหนวะโอ้โหไอ้ชิ้นนี่มึงตื้อเลยฮะมึงตื้อเลยจะเอาไหมแหมหลบหลีกอุ้ยจุบบอหลบหลีกหลบหลีกอ่ะเป็นไงหลบหลีกทีหลบหลีกโอ้โหมีพยาบาลครับท่านผู้ชมครับเก็บไปเลยอ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ๋อตรงนี้คือกล่องเก็บนะครับท่านผู้ชมครับหวังว่าจะมีปืนดีๆสักกระบอกเลยเว้ยโอ้โหไม่ปืนโอ้โหไอ้เหี้ยมาถึงก็ยิงกันเลย โอ้จะไปไหนจะไปไหนไอ้เลเวล3ไอ้หัวแดง โอ้ไอ้นี่จะตายไอ้นี่ตายหลบหลีกหลบหลีกคือกูอยากได้ปืนดีๆมากเลยครัชคือมึงเอาปืนปะแป๊กมาให้กูโหยิงแทบไม่ระคายผิวเลยโอ้โหมึงอย่าเพิ่งตามกูมา กูจะตายเนี่ย มาตอนนี้เอาจริงโอ้โห มึงนี่อยู่ทุกที่นะไม่คิดใจกูแบบทำใจหน่อยเลยมาไอหัวแดงไอหัวแดงโอ้ยโอ้ยกูจะตายเลยเฮียไอขอฆ่าได้สักตัวเถอะสักตัวได้ไหมได้ไหมโอ้โหมันเก็บพยาบาล คือท่านผู้ชมครับ คือเล่นไปเล่นมาคือแบบกูมีความรู้สึกว่าคือกูกากมากเลยครับท่านผู้ชมครับคือ ยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยครับโอ้โหไอ้นี่ขอไอ้นี่แล้วกันนะก่อนที่กูจะไป ตายไปซะโอ้แม่งคนอื่นก็มียิงกู กูตายทุกรอบเลย ตายทุกรอบเลยมาขออีกทีแล้วกัน อีกทีอะไรคือผมอยากฆ่าได้สักตัวเว้ยไอ้นี่ตายแล้วเนี่ยตายแล้วตาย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  เอาละท่านผู้ชมครับก็ต้องขอคำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปหน้านะ